สวัสดีครับ กินหยังวะ channel ครับ ครับเอาละครับบาดนี้เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะมาจอบเบิ่งแนวกินนะครับเนาะ ว่าสิมีแนวกินแซ่บๆจังไดอีกมื้อนี้ แนวกินแซ่บๆสไตล์บ้านเฮานะครับเนาะครับ มาเบิ่งเอาครับบาดนี้ อ่ะ จอบเบิ่งแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ก่อน เป็นจังได โอ้ยเห็นเครื่องปรุงก็เป็นตาแซ่บแล้วครับ อืม มีเครื่องปรุง มีพริกผง ข้าวคั่ว ผงนัวนะครับเนาะเนี่ยขาดบ่ได้ครับน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเนี่ย น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าอืม มื้อนี้เมนูไก่ครับ เมนูไก่ครับ มีไก่บ้าน มีเครื่องในน้อยหนึง มีใบมะกรูด มีข่าตะไคร้ มีส้มมะขาม มีใบผักแพรว หอมบัวผักซี่นะครับเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดซัวไก่กินครับซัวไก่ครับซัวไก่ต้มมาสีกเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็ ซัวใส่เครื่องปรุงซ้ำนี่แหละครับ ครับติดตามตอนต้ม ตอนยังต่อไปนะครับเนาะครับ กินยังวะ channel ครับ อู้คัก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 ซัวไก่ครับซัวไก่ ซัวไก่บ้าน ครับติดตามช่วงต่อไปครับ อ่ะครับบาดนี้ขั้นตอนบาดที่นี่ก็ต้มไก่ให้มันเปื่อยให้มันไอ้น้ำซุปมันนัวๆนะครับเนาะ ต้มโอ้น้ำเดือดปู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 แล้วครับต้มให้ทรงไปเปื่อยจังหน่อยที่ได้สีกเป็นตอนง่ายๆนะครับเนาะ ซัวไก่ครับซัวไก่มื้อนี้ซัวไก่ ใส่ใบผักแพรวนะครับเนาะโอ้ย แค่คิดก็แซ่บแล้วครับ ซัวไก่ใส่ใบผักแพรวครับโอ้กำลังน้ำซุปกำลัง เดือดน้ำซุปแห้งกว่านี้จักหน่อยพอดีครับต้มใส่ส้มมะขาม จักหน่อยนะครับเนาะใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยตอนต้มนะครับเนาะน้ำที่ได้นัวนะครับแล้วจังมาปรุงเอาเนาะครับเนาะ อ่ะบัดที่นี้ก็ติดตามตอนปรุงนะครับเด้อบัดนี้เด้อครับเด้อ ซัวไก่บ้านใส่ใบผักแพรวครับ ติดตามช่วงปรุงต่อไปครับ ครับบัดนี้มาหั่นผักหั่นอย่างไรเด้อครับเด้อ หั่นผักหั่นหอมบัวผักชี หั่นใบผักแพรวใส่ครับเนาะ อ่ะนะครับเนาะ หอมบัวผักชีใบผักแพรวอ่าหั่นผักเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะมาบาดนี้ สีกตอนไก่เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับบาดนี้ โอ้ยเป็นตาแซ่บคักครับเนี่ย สีกเป็นตอนเป็นตอนบาดนี้กันโรยน้ำซุปใส่แล้วก็ ปรุงเลยครับบาดนี้ สีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็โรยน้ำซุปใส่ น้ำซุปที่ต้มไว้นะครับว่าหั่นละต้มใส่ไก่ไว้นั่นละ สีกเป็นตอนแล้วก็ปรุงเข้าไปพริกผงผงนัว ข้าวคั่ว แนวใดสิแซ่บใส่เข้าไปครับเนาะ สุดยอดเลยครับเนี่ย ต้มซัวไก่ครับต้มซัวไก่ครับอ่ะ พี่น้องเอ้ยบาดนี้ ก็ฝากติดตามตอนกินเลยครับ เครื่องปรุงก็พร้อมหมดแล้ว ถ้าปรุงแล้วก็น้ำซุปฮ้อนๆมาหดใส่แล้วก็ปรุงแล้วก็กินเลยครับ สีไก่ไก่แล้วนะครับผมนะโอ้ ครับเป็นตาแซ่บครับไก่บ้านครับไก่บ้านอ่ะติดตามตอนกินเลยครับบัดนี้ ครับ อ่ะครับบาดนี้ โอ้เรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ต้มซัวไก่ครับ อือ แซ่บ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 ครับต้มซัวไก่เต็มสูตรแล้วครับบาดนี้ อ่ามาครับมามามากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ กินหยังว่ะ channel ครับมื้อนี้ ต้มซัวไก่บ้านครับครับมามาลุยนำกันครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กินหยังว่ะ channel คือเก่าแหละครับเนาะมื้อนี้ก็มีเมนู อีสานบ้านเฮามานำเสนอคือเก่าแล้วครับเนาะ เมนูมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูไก่นะครับเมนูไก่ ไก่ผู้เฒ่าส่งมาให้แต่บ้านพุ่นล่ะครับเนาะ แต่ว่าเมนูนี้ก็เฮ็ดกินแต่ เป็นผู้บ่าวสำน้อยพุ่นล่ะครับเนาะผู้บ่าวสำน้อยบ่าวแว้งพุ่นล่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดสู่กินตลอดนั่นล่ะครับแต่น้อยพุ่นล่ะเนาะครับเนาะ ครับ ส่วนเมนูมื้อนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดนี่นะครับเด้อ ต้มซัวไก่ครับต้มซัวไก่ครับเนี่ย โอ้ย อายถวดถวดเลยครับกำลังฮ้อนๆเฮ็ดแล้วใหม่ๆครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย ครับมากินข้าวแลงนำกันนะครับเนาะต้มซัวไก่ ก็สิมีผักกับจังหน่อยใบผักแพรวเออแต่ว่าใบผักแพรวนี่แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่มักเนาะครับเนาะเพิ่นก็ว่ามันขิวมันหยังไปซั่นน่ะแต่ผมว่ามันหอมเนาะครับเนาะ แซ่บอยู่ก็มีต้นหอม ต้นหอมจักหน่อยแล้วก็มีข่า สดจักหน่อยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับนะ เอาครับ ลุยกันเลยครับ หิวข้าวแล้วครับ มามาพี่น้อง โอ้โหนะครับ ไอถวดถวดเลยครับเนี่ยเฮ็ดแล้วใหม่ๆสดๆเลยครับเนี่ยต้มซัวไก่ ชิมบางน้ำมาก่อนดีกว่า โอ้ครับครับพี่น้องครับ เครื่องปรุงบ่มีอย่างไรครับต้มน้ำซุปให้มันได้แล้วก็ ไก่เปื่อยๆจังหน่อยก็มาสีกเป็นตอนเป็นตอนจังซี่แหละครับแล้วก็มาใส่ข้าวคั่ว ตอนต้มก็ใส่ต้มใส่น้ำปลาแดกใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ใส่ ผงนัวจังหน่อยนะครับเนาะแล้วก็จังเอามาปรุงข้างนอกนะครับเนาะจังมาปรุงสีกแล้วจังมาปรุง เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหมักพริกเอ่อ ข้าวคั่วข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นนะครับนะใส่นะครับเนาะ เนื้อของเขาครับนะสีกเป็นตอนเป็นตอนใกล้บ้านย่างเปื่อยเลยครับมามาพี่น้องครับ อืมข้าวอ่อน งำเข้าไปนั่นแหละมันที่แซ่บ สโลแกนก็คือเก่าแหละครับกินยังว่า channel เนี่ย กินข้าวแซ่บนอนรับบ่ตายไง <laughs> นั่นแหละมันที่แซ่บหามากินรสพี่น้องครับนั่นแหละมันที่แซ่บหามากินรส อืมครับ มีแต่เนื้ออ้อยต่อยเลยครับ เกี๊ยวข้าวเจ้ากินข้าวแรงครับ กินข้าวเหนียวบ่ไหวดอกตอนแรกเนี่ย เงินห้องครับ ตอนแรกหุงข้าวเจ้ากินเอาครับ เออย่ำเว้นย่ำเที่ยงย่ำอย่างนี้ก็นำข้าวเหนียวนะครับ อือ อือน้ำนัวครับ น้ำมันเป็นน้ำซุปไก่นะครับเนาะต้มจนเราะไก่เปื่อยหมดละ ลองไปเฮ็ดกินมั้งได้ไหมน้อง สูตรนี้ผมว่าสุดยอดนะ มันจะหอมใบผักแพรวอะครับหอมหิ้งหิ้งเนาะ หอมใบผักแพรวอะ ใบผักแพรวเนี่ยก็ใส่ตำกุ้งนะครับเนาะป่นกุ้งอ่ะ ป่นกุ้งเต้นบ้านเฮา ป่นกุ้งเต้นอ่ะ อันใส่แบบ ก้อยหมกหอยเนาะก้อยหมกหอยเชอรี่หอยปัง หั่นกันด้วยครับใบผักแพรวอ่ะ ถือกันครับ อืม นำเข้าไปครับแล้วเดี๋ยวมันจะแซ่บ โอ้คักกะหรี่พี่น้องคักเนาะ สูตรนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ซัวไก่เนี่ย เราต้องเป็นไก่บ้านนะครับนะ ไก่พันธุ์มันสิมันแต่ไก่บ้านมันสิบ่มันเลย สิพอดีพอดี อืม ไป สดน้ำย่ำใดในหอมใบผักแพรวหินหินอยู่ คักอีหลีพี่น้อง อืม ติดหอดปาก ใส่บ่วงอันเดียวครับใส่บ่วง บ้านเฮาใส่บ่วงอย่างเดียว เมื่อเลยใส่ส้อมใส่หยังยาก โอ้ ขาโอ่งมันบ่เนี่ย นี่ครับสีเข้ามาแล้วคือบ่ต้องทิมอ่ะทิมใส่น้ำกันนี่เลย ไว้ดูดไว้เล่มกินอ่ะอือหือ ครับครับครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่ายพี่น้อง สโลแกนคือเก่าล่ะ เลาะหาแนวแซ่บๆมากินอย่างเดียวแล้วครับบ่ได้สนใจหยัง จังได๋มันสิแซ่บเอาไม่ให้กินรส เฮ็ดเองครับกับข้าวส่วนมากเฮ็ดเอง ซื้อมาไม่ให้เราเอง อือ ครับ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  เผ็ดหมกพริกผงพอดีเลยอย่าเฮ็ดเผ็ดหลายนะมันสิสมัครนะครับ <laughs> เผ็ดเผ็ดหลายสมัครเลยเว้ย กินข้าวบ่แซ่บหมดแล้วครับ อือขามันเปื่อยครับ กินตีนไก่ตื่นแต่เช้าผู้เฒ่าเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่บ่หรือเพิ่นตัวอีเลยบ่ กินกินบักหลากินตีนไก่ที่ได้ตื่นแต่เช้าเพิ่นว่า ก็มีแต่เอ็นมันเนาะ บ่มีเนื้อเนาะ <laughs> เพิ่นตัวที่ได้บ่ อื้อหือ คักคักพี่น้องครับ ต้มซัวะไก่บ้านใส่ใบผักแพรวครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้ผมว่าอย่างคักเลย อืม ปาดสิเต็มถ้วยกินผู้เดียวจนสิหมด บ่ต้องจงบ่ต้องจง กินหยังวะ channel อ้าวครับพี่น้อง จากไหนก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยครับเด้อ กินหยังวะ channel ก็สิมีแนวอยู่แนวกิน มาฝากมาต้อน กินให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเฮ็ด เฮ็ดน้ำแหละไปลองเฮ็ดเฮ็ดน้ำเลยเฮ็ดกินเบิ่งนะครับนะว่ามันสิแซ่บส่ำไหนนะครับเนาะ แต่ว่าผมเฮ็ดเนี่ยผมว่าแซ่บครับนะครับเนาะ ครับโอเคครับจังไดก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ